สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนคลับของทางช่อง FK SKY WORLD ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทั้งหมดนะคะ หกพัน นะคะ หกพัน กว่าซับนะคะ แล้วก็ขอติดขอขอบคุณที่ติดตามทางช่อง FK SKY WORLD นะคะ แล้วก็วันนี้แบมนะคะ ได้เก็บรวบรวมคำถามที่เพื่อนๆนะคะถามมามากที่สุดเลยนะคะ นั่นคือ ชาอโรม่า สูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้นั้น มาติดตามกันนะคะว่าสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันยังไงนะคะ ตามแบมได้ในคลิปเลยค่ะ
เดี๋ยวแบมมาเอาคังชาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสองนะคะ แพ็กเกจอย่างนี้ อันนี้ชานมเย็นสูตรหนึ่งนะคะ จะบรรจุที่ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อ่า ทั้งสองแพ็กเกจเลย เดี๋ยวเราเอาชานะคะ ไปทำกันค่ะ ป้าไปกันค่ะ
ในการเก็บชานะคะ ทางร้านนะคะ ก็จะเก็บชานะคะ ใส่ขวดโหลไว้นะคะ แบบนี้เลย เป็นขวดเก็บนะคะ สุญญากาศนะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นชานั้นจางไปนะคะ เดี๋ยวแบมก็ขอตักชาสูตรหนึ่งนะคะ เทใส่โหลก่อนเนาะ อ่าขั้นตอนแรกเลย เดี๋ยวแบมจะมาให้ดูใบชานะคะ ระหว่างสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ ว่าตัวใบชานั้นต่างกันยังไง นี่นะคะ นี่เป็นใบชาสูตรหนึ่งนะคะ ผงชาก็จะละเอียดนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า อ่า เห็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสูตรสองกันค่ะ สูตรสองนะคะ อ่า อันนี้ใบชาของสูตรสองเลยค่ะ ก็จะไม่ต่างกันเหมือนกัน ก็เป็นใบชานะคะ เป็นผง ละเอียดแต่ไม่ละเอียดมากนะคะ ตัวนี้ อ่า อันนี้สูตรสอง งั้นเดี๋ยวเราไปสกัดกันดีกว่า ระหว่างสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแบมขอไปสกัดชาก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบชาสูตรหนึ่งนะคะ ตักมาที่สองช้อนโต๊ะนะคะ เอาเข้าเครื่องชงกันเลยนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะ ก็คือแบมจะกดพักชานะคะ กดให้น้ำไหลผ่านนะคะ อ่า ไหลผ่านใบชาก่อน แล้วเราก็กดหยุดพักนะคะ แล้วก็จะพักไว้ที่ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ เราก็พักชาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราจะดึงชานะคะ มาที่สามออนนะคะ สูตรนี้แก้วสิบหกออนนะคะ สูตรสองเราก็เหมือนกันนะคะ ตักชาที่สองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสกัดชากันเลยนะคะ ตอนนี้แบมก็สกัดชามาแล้ว ด้านนี้จะเป็นอโรมาสูตรหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นอโรมาสูตรสอง เดี๋ยวแบมชงตามสูตรเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ใช้สูตรเดิมเลยค่ะ คือใช้นมข้นหวานนะคะ อันนี้สูตรหวานปกตินะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ นมข้นหวานนะคะ ที่ สามสิบมิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์นั่นเองนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ขอแยกช้อนนะคะ อีกแก้วหนึ่งนะคะ สูตรสองก็ใช้สูตรเดียวกัน หนึ่ง ออนซ์ หนึ่ง ออนซ์ หรือ สามสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ เทลงไปค่ะ ตามกันเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับของร้านแบมเลยนะคะ ก็จะเป็นนะคะ ครีมเหลวอโรมาตัวนี้เลย ครีมเหลวอโรมาตัวนี้ก็ใช้เหมือนกัน หนึ่ง ออนซ์นะคะ หรือ สามสิบมิลลิลิตร เทใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรสองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตีชากัน หรือการคนชานั่นเองนะคะ อ่า เทคนิคนะคะของการตีชา อ่า จะให้อร่อยนั้น ลูกค้าหรือเพื่อนๆนะคะ ตีให้ขึ้นฟองแบบนี้นะคะ บางคนฝึกนะคะ ตีก็โอ้โห ชากระเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้สูตรหนึ่งค่ะ เรามาดูสูตรสองกัน มาดูความต่างของสีนะคะ อโรมาสูตรหนึ่ง สีจะเข้มนะคะ เข้มกว่าสูตรสอง สูตรสองจะออกชานมนะคะ เห็นได้ชัดเลย แล้วก็สูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะมีรสชาตินะคะ อ่า หอมมันนะคะ เค็มนิดๆค่ะ ตัวนี้ แล้วก็สูตรสองนะคะ จะเป็นรสชาติของชานมเลย อ่า ตัวนี้อร่อยนะคะ กลมกล่อม แต่ไม่มีรสชาติเค็มนะคะ นี่ค่ะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง อ่า ร้านไหนจะเลือกสูตรหนึ่งไปใช้ก็ได้ หรือสูตรสองนะคะ ทำเป็นชานมก็อร่อยมากค่ะ อันนี้ก็เข้มกลมกล่อมอร่อยนะคะ มีรสชาติเค็มนิดๆ แล้วเดี๋ยวสูตรของทางร้านที่แบมทำตลอดคือใช้ชาสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ ชานมอโรมาผสมกัน เดี๋ยวตามแบมมาดูค่ะ
ก็จะใช้นะคะ อโรมาชานมเย็นสูตรหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วอโรมาชานมเย็นสูตรสอง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกันนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ที่แบมใช้เนาะ เดี๋ยวเราไปสกัดชากันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ชานะคะ สูตรผสมมาแล้ว ใช้สูตรเดิมเลยนะคะ คือนมข้นหวานที่ สามสิบมิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์นั่นเอง แล้วก็ขาดไม่ได้ก็ครีมเหลวของอโรมาขวดแดงนะคะ ใส่ลงไป หนึ่ง ออนซ์เหมือนกันค่ะ ตีค่ะ ตีชาให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาสามเวอร์ชันแล้วนะคะ สูตรหนึ่งอย่างเดียว สูตรสองอย่างเดียว หนึ่งกับสองผสมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจะดูให้ชัดคือเดี๋ยวแบมจะเอาใส่แก้วเลยนะคะ
อันนี้สูตรหนึ่งค่ะ อันนี้สูตรสองนะคะ แล้วก็อันนี้สูตรสาม
โอเค เรามาดูกันแบบนี้เลยนะคะว่าอ่าดูจากสีก่อนระดับความเข้มของชาโรมาสูตรหนึ่งนะคะ จะเข้มสุดนะคะ สูตรสองก็จะเป็นนมนมนะคะ สีส้มอ่อนๆนะคะ แล้วก็อ่าสูตรสามที่แบมเรียกว่าสูตรสามคือเป็นสูตรผสมนะคะ สูตรมิกนะคะ ตัวนี้ก็อันนี้นะคะจะเข้มอันดับหนึ่ง อันดับสองนะคะ แล้วก็สูตรสองจะเข้มเป็นอันดับสามแล้วเรื่องรสชาตินะคะ อ่า สูตรหนึ่งจะมีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ รสชาติออกไปเค็มนิดๆนะคะ สูตรสองนะคะ เป็นรสชาติของชานมจริงๆนะคะ กลมกล่อมละมุนตัวนี้ อ่า ยอมรับว่าละมุนนะคะ แล้วก็สูตรที่แบมนะคะ ผสม เป็นอโรมาสูตรหนึ่งและสูตรสองผสมกัน ตัวนี้คือเรียกว่า the best นะคะ the best มากคืออโรมานะคะ เขาผลิตชาออกมาทำชาออกมาได้แบบลงตัวมาก ลงตัวมากจริงๆนะคะ อ่า อันนี้ที่แบมใช้มาลูกค้านะคะ จะติดใจตัวอโรมาอันดับหนึ่งจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวที่แบมผสมกันคือสูตรนี้นะคะ สูตรที่ใช่เลยนะคะ อร่อยกลมกล่อม คือ the best มากจบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรนี้เลย แล้วเดี๋ยวแบมไปเติมน้ำแข็งก่อนค่ะ ตอนนี้แบมก็ใส่น้ำแข็งแล้วนะคะ ก็ถ้าทำขายนะคะ ให้เพิ่มนะคะ ฟองนมลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรแก้วสิบหกออน เพิ่มฟองนมลงไปทุกแก้วนะคะ ใส่ฝาโดมนะคะ ปิดแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย อ่า นี่ให้ดูนะคะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง แล้วก็หนึ่งบวกสองจะเป็นตัวนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ อ่า แบมใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ แต่เวลาทำขายนะคะ ให้เพิ่มนะคะ ฟองนมลงไปนะคะ แต่ละตัว อันนี้สูตรหนึ่งนะคะ ใส่น้ำแข็งแล้ว รสชาติเดิมเลยนะคะ ก็จะมีความเค็มนะคะ ของสูตรหนึ่ง กลมกล่อมหวานมันได้เลย แล้วก็สูตรสองนะคะ เป็นชานม โอ้โห ตัวนี้คือละมุนมากเลยนะคะ แล้วก็สูตรสามก็คือสูตรหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็เป็นสามนะคะ อ่า แบมให้ไว้แล้วนะคะ ในคลิป อ่า ก่อนหน้านะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ สูตรนี้ทำคลิปเยอะมาก เพราะว่าเป็นสูตรนะคะที่ ที่แบบชงแล้วลงตัวมากที่สุดนะคะ อร่อยมากสูตรนี้ แล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ เดี๋ยวแบมมาคำนวณทุนให้ว่าใช้สูตรหนึ่งทุนต้นทุนอยู่เท่าไหร่ สูตรสองต้นทุนเท่าไหร่ สูตรสามต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะคะ อ่า เพื่อนๆนะคะ ไปเคาะนะคะ ต้นทุนของทางร้านนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนขายผ่านแอปนะคะ Delivery ก็บวก อ่า เปอร์เซ็นต์หรือบวก จี พี เข้าไปนะคะ ค่อยตั้งราคาขายนะคะ ว่าขายได้อยู่แก้วเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้ว อ่า ยังไงนะคะ แบมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง FK SKYWORLD ด้วยนะคะ แล้วก็สินค้าของ Aroma ซื้อได้ตรงไหนเดี๋ยวแบมแปะลิงก์ให้ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน ได้คำตอบแล้วนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันยังไง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ